เฮ้ย อันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ กำลังฝึกท่าเต้น
โอ้
Snoop Dogg อยู่ครับ
เออ แล้วคุณล่ะครับ
อ๋อผมก็กำลังฝึกท่าเต้น Snoop Dogg อยู่ครับ
ใช่แล้วครับ คุณสนใจไหมล่ะ
โอ้ย ไหน
นี่อย่างนี้เลย
นี่อย่างนี้เลย
อ๋อ มันทำให้แบบ สามารถควบคุมการหมุนมือได้ดีขึ้นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อืม อื
อื
ม
ม
เฮ้ย อันนี้มัน ถ้าคุณจะเล่นเครื่องนี้มันน่าจะยากสำหรับคุณนะ เดี๋ยวคุณผมว่าแนะนำเครื่องนั้นดีกว่า
เออแนะนำเครื่องนั้นดีกว่าครับ
ถ้าคุณสนใจนะ คุณเล่นเครื่องนี้ก่อนดีกว่า อันนี้ก็ ลูกน้องผมเองนะ อ่า นี่เครื่องนี้ เครื่องนี้มันจะง่ายหน่อยนะ นี่มันเต้นอย่างนี้นะ อย่างนี้ อ่า แล้วก็อย่างนี้นะ ถ้าสำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเต้นแบบนี้จะง่ายกว่านะเนี่ย
อ๋อครับผม
คุณคุณดูคนนี้คนนี้คนนี้ อ่าเฮ้ยไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกอ่ะทำไม โอเคครับ ฝึกฝึกไป หมุน หมุน เออ หมุน หมุน เออ หมุน หมุน อย่างนี้นะครับ ถ้าใครอยากฝึกเต้นท่า Snoop Dogg ก็มาเต้นได้นะ ไอพวกสองเครื่องนี้แบบ มันเป็นเครื่องลับนะครับผม อืม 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 ถ้าคุณทำตามผมนะ ผมบอกเลยคุณเต้นท่าแบบนี้ได้เลยอย่างเงี้ย นี่ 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 โอ้ มาได้นะ คุณสนใจไหม
สนครับ สน
ได้ได้ได้ เอางั้นคุณมา
อ๋อ ไหนครับ
มาลองเต้นดู
ไหนคุณลองโชว์ดิ
ไหนคุณจับ คุณจับ อ่าทำงี้ หมุน เออ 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 โอ้โห ทำดีเหมือนกันนี่ เออ
โอ้ย แบบนี้นี่เองครับ โอ้โฮ รู้สึกถึงความเป็น Snoop Dogg ในจิตใจเลยครับผม
ใช่แล้วนะครับ ถ้าทุกคนอยากเต้นท่า Snoop Dogg เป็นนะครับ มาฝึกที่ดีน่านะครับผม มีเครื่องเล่นสองรูปแบบนะครับ ตั้งแต่อันนู้นสำหรับเอ่อ professional นะ อันนี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับ มันจะง่ายหน่อย โอเคไหม
อ๋อโอเคไหมครับ?
โอเคแค่นี้นะ โอเค ดีดี